ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟทบนะครับ ครับผมก็จะมาในเรื่องของการ สร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมโครงหลังคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ นี่ครับงานนี้ตรงพื้นที่ด้านหลังนะครับในตรงนี้นะครับเสาสนามใดด้านหลังนะครับ ฮะก็จะมีโครงการทำสวนสาธารณะนะครับของของของทบนะครับ ทางบริษัททีมเทิร์มนะครับก็ได้รับความไว้วางใจ จากทบให้เข้ามาดำเนินการก่อสร้าง สนามฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมโครงหลังคานะครับ นะโดยนี่ฮะก็เขาก็เอาเครื่องจักรเข้ามานะครับช่วยปรับเกลี่ยพื้นที่นะครับ ก็คือเราตกลงกันว่าพื้นที่ระดับศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้เขาต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อ่าก็จะมีเกรดเดอร์นะครับเกรดเดอร์ของทหารนะครับดูได้นะครับ เท่มากครับเกรดเดอร์ ครับผม อ่าแล้วเรามาดูนี่ครับแบ็คโฮใหญ่ของเขานะครับ นี่นะครับ โอ้ทำงานเร็วครับ อ่าทางบริษัทเริ่มต้นนะครับก็คือในเรื่องของการตีผังนะครับ อ่าได้ตีทำการตีผังยิงระดับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปักหมุดนะครับ ปักหมุดในเรื่องของกำหนดจุดการปอกต่อเสาเข็มนะครับ นี่ฮะ <coughs> เสาเข็มก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงาน test ดินนะครับเนี่ยอ่านั้นทีมงาน test ดินนะครับ ทีมงาน test ดินนะ test เสร็จแล้วนะครับวันนี้ test เสร็จแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ <coughs> test ได้ประมาณกี่เมตรครับพี่ ฮะ โอ้โหสามสิบเลยเหรอ โอ้ลึกนะครับจุด test ดินนะครับ นี่นะครับเป็นจุด test ดินนะครับ นะครับอ่าก็มีการ test ก่อนที่จะตอกเข็มนะครับลงไปนะครับ เข็มนะครับของเราเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับนี่ฮะ ง่ายๆเลยครับนี่ ไอ ยี่สิบสองนะครับ อ่ะนี่ฮะ มีวันผลิตเรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็มีมาตรฐานมอกเรียบร้อยนะครับ อ่าก็มีเข็ม เข็มเนี่ยเรา เราได้สั่งเข้ามาแล้วนะครับเพราะพื้นที่เนี้ยก็คือแถวเนี้ยตอกเข็มประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรกันนะครับผม อ่าเข็มต้นแรกนะครับเขาเรียกว่าตอกเสาเอกนะครับตอกตอกเข็ม แรกลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ ทีมงานอาจจะพักเที่ยงกันอยู่นะครับ อ่าตอกลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนครับงานแล้วเสร็จนะครับโครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมโครงหลังคานะครับ หญ้าเทียมก็จะเป็นรุ่น พลายนะครับตัวรองท็อปนะครับที่ล้มไม่เจ็บนะครับ อ่ามีการอายุการใช้งานยาวนานนะครับแล้วมีความนุ่มนวลสูงนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะก็จะ ทาง ชุมชนแถวนี้ก็จะได้เข้ามา ใช้บริการกันนะครับสนามฟุตบอลดีๆนะครับของโครงการสวนสาธารณะของทบนะครับ ครับผม วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีงานอีกหลายที่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ